สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสำบายดีกันสุขุสุขคนจ้ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะคะ FC ที่คิดฮอดคิดถึงของยายอุบลสุขุสุขคนนะจ๊ะ เมื่อนี้ยายอุบล ไปโรงพยาบาลมาพี่น้อง ไปโรงพยาบาลมาแล้ว ไปกับน้องบัว กินข้าวกินน้ำกันเรียบร้อยแล้วว่าหั่นก็เลยแยกย้ายกันเนาะหลังจากที่ว่าไปทำธุระอันทางโรงพยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่พี่รักฝ่ายการเงินทูตต่างประเทศนะคะเพิ่นโทรมาให้ไป เซ็นใบ มรณะใบตายใบอิหยังนั่นแหละจากทางสถานทูตเขาออกมาให้ แล้วก็ไปเซ็นรับรอง ทุกอย่างนะคะก็คือเรียบร้อยบัดนี้ เมื่อใดสิได้เอาศพออกมาว่าติ ก็รอผอ.คือเก่านั่นล่ะพี่น้องรอผอ.ของโรงพยาบาล วชิระสิเซ็นอนุมัติให้เอาออกมาล่ะพี่น้อง ในส่วนที่เหลือ จากการที่ว่าเฮาบ่มีเงินจ่ายนั่นล่ะ เพิ่นก็ยื่นเรื่องนะคะเฮาไปยื่นเรื่องอิหยังเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารนี่ล่ะ จะเป็นวันจันทร์วันอังคารที่จะถึงนี่ล่ะพี่น้อง คือเรียบร้อยแล้วล่ะบัดนี้ใบตายใบหยังอีหยังเฮาก็ได้มา เห็นเบิดแล้วนะคะเป็นหลักฐานเบิดเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่สิ ให้เพิ่นโทรมาแล้วก็ไป เซ็นเอาออกมาไปจ่ายเงินจ่ายหยัง นะคะบัดนี้ยายวนเฮ็ดอีหยังอันพากันไป แวะซุปเปอร์ชิปในเมืองพี่น้อง ก็ไปซื้อ สิ่งที่จะเอาไปเฮ็ดบุญให้พ่อใหญ่บิวนะคะก็มีผ้าไตรจีวร มีผ้าห่ม มี ชุดบังสกุลนะคะ เป็นโกศเป็นอิหยังที่จะมาใส่อัฐิอิหยังพวกนี้ล่ะพี่น้องอันนี้ก็ ไปซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วก็เป็นของชำร่วย นะคะนี่เป็นของชำร่วยที่ ยายบุญกำลังสิจัดแต่ง ของชำร่วยที่จะเอา ไป ให้ ญาติพี่น้องของเฮานะคะไปเผาศพตาบิวเนาะ กำลังไปพิมพ์สติกเกอร์อยู่จ้ะ กำลังไปพิมพ์สติกเกอร์ อันนี้จะเป็นเป็นเทียนหอม เป็นเทียนหอมจ้ะเทียนหอมธูปหอม เป็นเทียนหอมธูปหอมกะ เดี๋ยวเราไปพิมพ์สติกเกอร์ซื้อแล้วมาติด กำลังให้เขาพิมพ์อยู่ ให้เขาพิมพ์สติกเกอร์มาใส่อยู่มีสองอย่างจ้ะพี่น้อง มีสองอย่างเป็น เทียนหอม กำลังทำความสะอาดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาสติกเกอร์มาติด อันนี้เป็น นิดๆน้อยๆนะคะ หลังจากที่ว่าไปวัดมาโอ้ยไปอันโรงพยาบาลมานะคะทางวัดทางหยังจั่งซี้เฮากะ เคลียร์ไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเคลียร์ไว้เบิดเรียบร้อยแล้วล่ะ เมื่อกี้นี่พี่ทางลงเอ้ยพี่ทางไอ้วัดเพิ่นก็โทรมาถามอยู่ว่า ได้ใบมรณะใบตายใบหยังออกมาบ่ได้ถ่ายเอกสารมานำบ่เพิ่นจะไปยื่นเรื่อง ทางเทศบาล ขออนุญาตใช้เตาเผา ก็เลยบอกว่าอันเซ็นแล้วแต่ว่าทางโรงพยาบาลเพิ่นเก็บไว้บ่เพิ่นบ่ได้ให้มา เพิ่นสิให้มาทีเดียวก็คือมื้อ ไปจ่ายเงินแล้วก็รับศพน่ะพี่น้องหั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าอ้าวคันซั้นก็บ่เป็นหยังให้ได้มื้อได้หยังแล้วปึ๊บ เฮาก็สิได้ เอาไปยื่น ทางอันเทศบาลเนาะทางเทศบาลทางสาธารณสุขใช้เตาเผา นั่นล่ะ ก็เลยแบบว่า ก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปตามขั้นตอนดอกไม้จันทน์ก็เอามาพร้อมอิหยังก็เอามาเบิดแล้วพี่น้องก็เอาไป ถวายไว้วัดพู้นล่ะนะคะอยู่วัดเพิ่นก็มีเฮาก็เอาไปสมทบจั่งซี้นะเอาไปสมทบ ถ้ามันเหลือมันหยังจั่งใดเฮาก็ ถวายไว้วัดเลย เพิ่นให้คนอื่นเพิ่นใช้ต่อไป <laughs> เอาให้คนอื่นเพิ่นใช้ต่อไปก็สิบ่มีผู้ใดอยากใช้ดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็ต้องใช้เนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆ <coughs> สำหรับ <coughs> ไอน่ะไอบ่หายพี่น้องเอ้ยไอแห้งๆไอบ่หาย อันหลายผู้หลายคนก็ห่วงสุขภาพยายอุบลอยู่ดอกก็พยายามอยู่พี่น้องก็กินยาฉีดยาพู้นล่ะเทิงฉีดเทิงกินล่ะว้าวรัวเรียงว่าสุขภาพก็ได้ จะเฮ็ดจั่งใดมัน บ่ได้พักผ่อนหลายมันก็เลยเป็นไป หั่นล่ะพี่น้องก็มาเว้ามาจามา รายงานให้พี่ให้น้องได้ฟังเนาะสำหรับผู้อันรอถ้าฟังข่าวอยู่ว่า2มื้อ3มื้อก็จั่งเฮ็ดคลิปเที่ยหนึ่ง มันถ้ามันมีความคืบหน้าเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันมีความคืบหน้ายายบนก็มาเว้า อันมื้อวานกับมื้อก่อนนี่ไปเฮ็ดหยังมื้อวานกับมื้อก่อนนี่นอนซมพี่น้องไข้ ไปหาหมอมาแล้วก็กินยาแล้วก็คือแบบว่า ยาฆ่าเชื้อนะยาฆ่าเชื้อกับยาแก้ไอน่ะพี่น้องกินแล้วมันง่วงนอนเนาะกินแล้วมันง่วงนอนมันไหลมันกุม กินแล้วก็เลยนอนบัดนี้ไปไสก็บ่ได้ บัดนี้พอดี โรงพยาบาลเพิ่นโทรมาบอกเมื่อวานว่ามื้อนี้ให้เข้าไปหาเพิ่น3 โมงเช้าว่าซั่น ก็เลยพากันเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปกับน้องบัว ไปเซ็นไปหยังอิหยังเรียบร้อยแล้วก็เลย พากันเลยเข้าไปซุปเปอร์ชิปไปซื้อของนี่ล่ะที่มาใส่ในงานศพนี่ล่ะพี่น้อง ก็ ของแนวใดสิไปเฮ็ดบุญให้พ่อใหญ่บิวนำ หั่นล่ะก็ตามที่เห็นเนาะ ก็ตามที่เห็นตามที่ฮู้กัน ก็เดี๋ยวฮอดมื้อใดจั่งใด สำหรับ พี่น้องของเฮา FC ผู้อยู่ใกล้ๆ สิมาร่วม สวดอภิธรรม สิมาร่วมเผา นะคะก็เดี๋ยวยายบนก็สิแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะว่ามื้อใดเพราะว่า เฮายังบ่ทันได้มื้อ สิไปเอาศพน่ะ ถ้าเขาโทรมาปึ๊บมามื้อนี้มาเอาศพไปได้ ก็คือเขาไปแต่เช้าแล้วก็ไปจ่ายเงินจ่ายหยังแล้วก็ ยายบนก็สิได้โทรหา ร้านดอกไม้โทรหาร้านโลงศพโทรหาวัดนะคะอันนี้คือเฮาเตรียมพร้อมมีเบอร์โทรมีหยังเคลียร์กันไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หั่นล่ะรอทางโรงพยาบาลอย่างเดียวบัดนี้แต่เพิ่นก็บอกว่าประมาณวันจันทร์วันอังคาร เพิ่นก็บอกว่าประมาณวันจันทร์วันอังคารนั่นล่ะว่าซั่นก็สิตามนั่นตัวถามาตั้งบักโดนแล้วก็สิได้ถาต่อไปตัวขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบุญขอบคุณหลายๆสำหรับ ผู้ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะให้กำลังใจยายบนมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าสิลำบากลำบนถึงแม้ว่าสิ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มัน โอ้ยเว้าบ่ออกยายบนก็ได้พี่น้อง เอาเป็นว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆล่ะพี่น้อง หน้าตานี่ก็เบิ่งสภาพโลดตากแดดขี่รถมอไซค์ตากแดดฮ้อนฮ้อนฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ส่วนสิฮอดในเมือง ส่วนสิมาฮอดบ้านฮอดป่าตองก็บ่แม่นใกล้ๆเด้ขึ้นเขาลงห้วยไป หั่นล่ะ ก็เฮ็ดไปให้มันลุล่วงเนาะเพราะว่าความตั้งใจของเฮามีให้เลาแล้วเฮ็ดให้เลาแล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จลุล่วง ก็ FC ผู้อยู่ใกล้ๆเนาะ อยู่ในเขตป่าตองนี่เพิ่นก็ สิมาร่วมอยู่เพิ่นก็ว่าไปได้ก็สิไปล่ะว่าซั่นก็ให้ฮอดมื้อก่อนอย่าลืมโทรมาบอกโทรมาอันเตือนเด้อว่าซั่น ก็โทรไปบ่ทันได้แล้วพี่น้องตอนนี้ <laughs> เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้รู้มื้อแน่นอน ถ้ารู้มื้อแน่นอนปึ๊บเฮาได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลแล้ว เอาศพออกมาตั้งปั๊บแล้วจั่งซี้เฮาก็สิได้โทรบอกเพื่อนๆเนาะว่าคืนนี้สวดอภิธรรมให้เลาคืนหนึ่งเด้อมื้ออื่นเผาอิหยังประมาณนี้ก็คือชัวร์อันนั้นเนาะมาแจ้งกันอีกเทื่อนึงแต่สำหรับในตอนนี้ก็คือ อันใดที่ยายบนเตรียมไว้ได้นะคะเตรียมรับเตรียมไว้ได้ก็คือเฮาก็เฮ็ดท่า เตรียมไว้ท่าแหละพี่น้อง ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดมัน มันได้เกิดแล้วเนาะก็ถามว่าผู้ใดซอยก็มีน้องบัวนั่นแหละพี่น้อง ก็น้องบัวเป็นผู้แล่นซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พาไปหันไปนี่ก็ใส่ยานพาหนะของน้องบัวก็คือมอเตอร์ไซค์นะคะเติมน้ำมันให้กันแล้วก็ไปจั่งซั้นล่ะสองพี่น้อง ก็ มื้อนี้ก็ไปเรียบร้อยมาแล้วก็ให้น้องบัวไป พักแล้วล่ะมันก็แลงๆเราสิเอาสติกเกอร์ที่ว่าเราไปพิมพ์ชื่อนะคะไปพิมพ์ชื่อสิมาติด ของชำร่วยนะคะของชำร่วย อันตอนไป วางดอกไม้จันทน์ไปเผาศพเนาะพี่น้องเฮาไปก็สิได้เอา ให้เป็นของชำร่วยที่ระลึกในงานฌาปนกิจตาบิวเนาะ นั่นล่ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับ การติดตาม รอฟังการอัปเดตของยายอุบล นะคะของยายอุบลว่าสิเป็นไปจั่งใดมาจั่งใด ผู้ลางคนก็ว่าคือโดนแท้คือนานแล้วนานทั่วแท้ว่าซั่น มันเขียวมันฟ้าวบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่า มันบ่แม่นศพคนไทยมันเขาเป็นชาวต่างชาติเนาะ แล้วก็ต้องเฮ็ดตามขั้นตอนเฮ็ดตาม กฎหมายเฮ็ดตาม ที่เราได้ นั่นมาจั่งซี้นะ ส่วนสิได้แต่ละขั้นตอนส่วนสิได้แต่ละอย่างก็ต้องใช้เวลาบ่แม่นว่าขอไปมื้อนี้อนุมัติมาปั๊บได้มาปั๊บมันบ่แม่นจั่งซั้นเดะพี่น้อง ก็ เฮ็ดไปตามขั้นตอนให้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะทุกอย่าง ถ้าเป็นผู้ลางคนเพิ่นว่าโอ้ยยายถ้าเป็นผู้ลางคนเขาถิ่มแล้วเขาบ่เอาแล้วว่าซั่น ก็แม่นอยู่อันนั้นก็เป็นผู้ลางคนเนาะแต่สำหรับยายอุบลมันบ่แม่นเฮ็ดบ่ได้ใจบ่ดำพี่น้อง หั่นล่ะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆก็แล้วกันสำหรับผู้ที่ให้กำลังใจยายอุบลโดยดีตลอดมานะคะ ที่ให้กำลังใจตาบิวให้กำลังใจยายอุบลแล้วก็ บริจาคนั่นล่ะก็ถือว่าซ้ำบริจาคอะเนาะร่วมเฮ็ดบุญร่วมสมทบถึงว่ายายอุบลสิบ่ได้ เปิดบัญชีรับบริจาคแต่ หลายๆคนนะคะหลายๆคนก็โอนมาให้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะคะเพิ่นมีใจบุญใจกุศลที่จะร่วมทำศพให้ตาบิวกับยายอุบล ก็ ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรือง เนาะค่ะเนาะขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองได้สิ่งดีๆกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ที่เพิ่นมีใจเป็นกุศล ยายอุบลก็เมื่อยพี่น้องเว้าไปก็เมื่อย ตาโกนตาโลย มัน ไข้หวัดเรื้อรังบ่แม่นหยังดอกไข้หวัดเรื้อรัง ก็พยายามดูแลสุขภาพดูแลเจ้าของอยู่ดอกพี่น้องผู้ลางคนก็ว่าระวังเด้อลูก อันโควิดโคเวิดมันสิมาติดเอาเด้ว่าซั่น ก็บ่รู้ล่ะว่ามันเป็นจั่งใดโควิดก็ได้มันติดก็สิติดตัวมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ <laughs> ไปโรงพยาบาลนี่นี่สติกเกอร์สีฟ้าๆนี่พี่น้อง อันนี้คือตรวจคัดกรองก่อนเข้าโรงพยาบาลเด้อนี่บ่แม่นว่าผู้ใดมาแต่ไสแล้วสิย่างเข้าไปโรงพยาบาลได้โดยพลการนะบ่แม่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดดีเด้อนี่เห็นบ่ ต้องวัดด้วยว่ามีไข้หรือเปล่าเพิ่นสิมีไอ้เครื่องสแกน อันว่าผู้ใดมีไข้มีหยังบ่ถ้าผู้ใดมีไข้นี่เขาสิ เอาไปตรวจอย่างละเอียดอีกเลย แล้วก็ผู้ใดบ่มีไข้มีหยังความดันปกติไอ้ไข้อิหยังบ่มีหยังซี้เขาก็สิติดสติกเกอร์ว่าผ่านการคัดกรองแล้วเข้าไปในโรงพยาบาลติดต่อหยังก็แล้วแต่จะไปเฝ้าญาติอาจจะไปเฝ้าไข้หรือจะไปหยังก็ช่างถ้าติดต่อในโรงพยาบาลจะต้องไปจุดคัดกรองก่อนไปตรวจซะก่อนน่ะพี่น้องแล้วก็ติดสติกเกอร์ให้แล้วก็ผ่านเข้าไปได้ เพิ่นก็เฮ็ดระมัดระวังอยู่ดอกนะคะ save ความปลอดภัยให้กับประชาชนอยู่ผู้ใช้บริการอยู่ โรงพยาบาล วชิระนะคะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเอาล่ะยายบนก็จะมาเว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะอันได้มื้อใดนะคะได้มื้อใดโรงพยาบาลโทรมาบอกปึ๊บยามมื้อเช้าก็สิโทรไปแจ้ง ทางวัด แจ้งทาง ร้านโลงศพนะคะ แจ้งวัดแจ้งร้านโลงศพแจ้งร้านดอกไม้นะคะนี่ล่ะก็ประสานงานกันล่ะผู้ใดมีหน้าที่อันใดก็คือ เฮ็ดไปล่ะ เฮ็ดไป ทางวัดก็สิโทรไปบอกให้เพิ่นเตรียมสถานที่เนาะผู้ดูแลในการจัดงานเพิ่นก็สิรับโทรศัพท์ยายบนแล้วเพิ่นก็สิเตรียมสถานที่ไว้ร้านโลงศพปึ๊บยายบนก็สิโทรไปบอกว่าเพิ่นให้เอาศพออกได้แล้วเด้อโรงพยาบาลโทรมาบอกแล้วร้านโลงศพก็สิจัด เตรียมทุกอย่างไปรับนะคะไปบรรจุศพเรามาตั้งไว้ที่วัดนะคะอันนี้คือเฮาติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะค่าบริการเท่าใดเท่าใดยายอุบล เขียนไว้เบิดทุกอย่างนะคะเขียนไว้เบิดทุกอย่างแล้วก็ร้านดอกไม้นะคะดอกไม้สดนะคะเป็นร้านดอกไม้สดอยู่กระทู้นะคะอันนี้ก็จากผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะเพิ่นจะ เฮ็ดพวงหรีดเฮ็ดพวงหรีดเฮ็ดดอกไม้พุ่ม ไว้อาลัยตาบิวเป็นครั้งสุดท้ายนะคะจาก FC ทางไกลทางเยอรมันนะคะอันนี้เพิ่นก็สั่งจองนะคะยายบนไปสั่งจองไว้เรียบร้อยก็คือถ้าได้เวลาได้รับโทรศัพท์ก็คือเขาต้องเคลียร์กันให้ลงโตเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็บ่ต้องห่วงเด้อพี่ๆน้องๆของเฮานะคะสำหรับผู้ใดสมทบทุนมาแล้วที่จะทำบุญก็สบายใจได้ว่ามีส่วนนะคะมีส่วนได้เฮ็ดบุญทำศพให้ตาบิวในครั้งนี้ ทุกผู้สุคนนะคะถึงผู้ใดบางคนนะคะบ่มีเงินโอนมาแต่ส่งกำลังใจมาอนุโมทนาบุญมาก็ได้บุญคือกันนะคะได้บุญนำกันสู่ผู้สุคนนะคะเด้อยายบุญก็จะขอจบคลิปไว้นะคะเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวจังใดถ้ามีการคืบหน้าจังใดยายบุญสมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงนะคะมื้อนี้ก็อัปเดตแค่นี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ไปเซ็นใบ ใบมรณะใบตายนะคะจากสถานทูตหลักฐานอีหยังที่เขาส่งมาให้เรียบร้อยนะคะรอการอนุมัติให้เอาศพออกมาจากผอ.โรงพยาบาล ที่จะไม่เฮ็ดศพอย่างเดียวนะคะยายอุบลกะขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ